สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่ที่สนามจุกุสิงหนครนะคะที่จะทำการชนในวันที่สิบเจนะคะสวัสดีค่ะพี่บ้าวสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
น้องมาจากสืบสานวัวชนเยี่ยมคอกนะคะไม่ทราบว่าพี่บ้าวสองคนชื่ออะไรคะ
เกี่ยวกับครับ
มาจากขายโคไหนกันพี่
น้ำไม่กายลูกบ้านครับ
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ของพี่ชื่ออะไรคะ
นินงามจอมโหดยอดน้ำใจเสื้อกรองครับ
โคนินงามจอมโหดยอดนำใจหรือหรือว่าเสือคลองนะคะเสือคลองอายุกี่ปีแล้วพี่
เจ็ดปีครับ
น้องเขาเป็นทายาทตัวในสาบไหมคะ
ไม่รู้
ไม่สาบนะคะเสือคลองนี้ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
ไม่ทราบครับ เสื้อกังครับ
ล่าสุดชนะในมาปี
แต่นาปากพ้นครับ
ชนะที่ปากพลนะคะเซ่ครั้งมีสะดุดมั้งไหมตัวนี้
ไม่ที่ครับ
ไม่เคยสะดุดนะคะต่างชนกองเสือคลองนี้แบบไหน
เรื่อยๆครับคลาสสิก
ชน เรื่อยๆคลาสสิกตกโขรอบนี้ว่างมากี่นาทีได้
บายยอด ว่างมายี่สิบบาท
มาอยู่ขอกี่วันแล้วพี่
อาทิตย์กว่าๆครับ
อาทิตย์กว่าๆแล้ววัวโตโขกินหญ้ากินน้ำดีไหมคะ
หญ้ากินกับหญ้าหำปน
มีทำนุยตรงกรอกน้ำนะคะหญ้านี่มีการเช้าหรือว่าให้เอง
ครับ เจ้ากันครับอ้ากัน
เจ้ากันนะกันนี่ใส่ดนไหมเสือคลอง
ดนตุ๊ดๆครับ
สุดๆเลยจำความไหมพี่
ไม่จำเกยครับ
ไม่จำใครถ้ามันน้องคนนอกข้าวเคได้มั้งไหม
ไม่ได้เกยเกยไม่ได้ก็เลย
ไม่ได้เลยนะกับคนยิ่งเขาชอบไหมนี่ ไม่นะคะ พาเดินยวนกิโลได้
บ่ายเลยยังวันอุกโลครับ
หกโลเริ่มบ่เริ่มพ้นยัง
เบาเลยครับ
บ่เดี๋ยวนะคะติดโครอบนี้มาน้องก็สดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
เต็มร้อยครับ
ตาขอเรียกชนต่อเช้าได้ไหม
จนเลยเลย
จดเลยเดิมพันนี้พร้อมไหม
พร้อมเลยครับ
พร้อมนะคะอยากให้ฝากถึง เอฟ ซี ผู้ติดตามของเสือคลองสักนิดนึงค่ะ
กับวากมาเชียร์เสื้อกองกันครับวันที่สิบสี่โกต้องครับ
ค่ะมาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะให้น้องเขาออกเบียร์ใจรับขายขอบคุณแดดสัมภาษณ์ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ